อาจารย์บอกว่าได้
สวัสดีครับก็วันนี้เจอกับช่างพุทธนะครับ ก็วันนี้อีกรีวิวเดี๋ยวรีวิวไปอีกสักคันหนึ่งนะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แต่เป็นตัว MAZDA นะครับ แต่เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า วันนี้ลูกค้าก็เข้ามาเปลี่ยนท่อแคทโมนะครับ โมแป๊บสองนิ้วครึ่งนะครับ รีดไอเสียดีนะครับ อัตราเร่งดีอันนี้ไม่มีปัญหานะครับ เป็นทรงเดิมโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ หน้ารถ แล้วก็อุด EGR ใส่สายหลอกนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ สภาพหน้ารถนะครับ นี่นะครับ หล่อดีเหมือนกันนะ ก็จะมีอุด EGR นะครับ แล้วก็สายหลอกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนท่อแทนแคทนะครับ อันนี้ของเดิมแบบมีไส้ก็คือยังอยู่ที่รถนะครับ ก็มาเปลี่ยนเป็นแคทโมของผมเองนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการจัดการติดตั้งกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจบงานเลย แล้วเรามารีวิวกันอีกทีหนึ่งครับผม ส่งงานคันนี้นะครับ MAZDA หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็จบเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนท่อแคทนะครับ อันนี้แคทเดิม นี่ไส้มันนะครับ ตัวอั้นเลยนะครับ นี่ ก็เปลี่ยนออกนะครับ ใส่เป็นแคทโมของทางร้านไปเรียบร้อยนี่นะครับ แล้วก็อุด EGR นะครับ อุดประกอบเดิมนะครับ เป็นแผ่นสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับ สองจุดเลยหัวท้ายนะครับ นี่ ชุดสายระบายไอนะครับ เดินแอบให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ลงแชทซีนะครับ สายหลอก แอร์โฟร์ นะครับ หยุด EGR อ่ะโอเค เสียงเครื่องเงียบปกตินะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนแคทนะครับ ไม่มีผลสดเสียงเครื่องแล้วก็เสียงท่อจะไม่ดังขึ้นนะครับ รอบเครื่องนิ่งปกตินะครับ หม้อพักกลางยังอยู่นะครับ ตัวกำหนดเสียงนี่นะครับ ตัวโน้นนะครับ เป็นตัวกำหนดเสียงนะครับ อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ เพราะเมื่อใดที่เราเปลี่ยนนะครับ เสียงมันจะดังขึ้นนะครับ หม้อพักกลางไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับอ่ะรอบเครื่องนิ่งปกตินะครับ ปลายท่อเสียงจะใสขึ้นอันนี้เราสังเกตได้ชัดนะครับประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนแล้วไม่ทำให้เกิดควันดำนะครับ เวลาเปลี่ยนเสร็จรถถ้าไม่เคยอัดนะครับ เราก็เหยียบไล่หน่อยอันนี้ผมเหยียบไล่ให้ลูกค้าไปแล้วนะครับ ดูอัตราเร่งนิดนึงอ่ะนะครับ นิ่งเงียบปกตินะครับ ขับดีกว่าเดิมแน่นอนอันนี้นะครับ ก็เป็นสเต็ปรถบ้านเน้นใช้งานนะครับ ก็ลองดูนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามช่างพุทธมาได้นะครับ สวัสดีครับ